สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเด็ก พาเด็กมาเที่ยว วันเด็กแห่งชาติ เนาะวันนี้วันที่ 13
ทั้งหมด 11 ทุนนะคะ ในโรงเรียน การก็วิทยาการ การศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่บดีเทศมนตรีเทศบาลแล้วก็ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ท่านผู้อำนวยการกองหัวหน้ากองต่างๆนะคะได้ร่วมกันสมทบ งบประมาณเพื่อจัดหาทุนให้กับเด็กจำนวน 11 ทุนด้วยกันนะคะก็เป็นต้นแบบของเด็กและเยาวชนที่มีมูลค่าในโรงเรียนนี้
กำลังเริ่ม คนยังไม่เยอะ
หลังจากการมอบทุนการศึกษานะคะแล้วก็ในขั้นตอนของพิธีเปิดก็จะเป็นการแสดงจากหน่วยงานจากสถานศึกษานะคะทั้งหมด 6 รายการรวม 7 รายการจากวงดนตรีจากโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์นะคะ หน่วยงานใดต้องการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆในช่วงเวลานี้ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะที่กองอำนวยการได้เลยค่ะ
จัด ของเยอะไหม ของเยอะของเยอะ
สองคนครับ นั่งเลยลูกนั่งเลย ไปลูกระบายสีได้เลย ระหว่างรอลูก
ข้างธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็ด้านหลังอาคารเทศบาลก็ได้จัด สถานที่จอดรถไว้ให้ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็รบกวนทุกท่าน
21 ซุ้มนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีซุ้มอาหารอีกนะคะ ซึ่งวันนี้ ซุ้มอาหารก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชนจากหน่วยงานอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับ ซุ้มกิจกรรมมีซุ้มจากหน่วยงานไหนบ้างคะพี่ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังน้องๆที่
รับทุนเชิดชูเกียรติในวันนี้นะคะ ขอเชิญน้องๆที่เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ มาลงทะเบียนที่ด้านข้างเวทีนะคะ ที่จุดกองอำนวยการนะคะ เราได้จัดเตรียมแบบลงทะเบียนไว้ให้ แล้วก็เมื่อลงทะเบียนเสร็จก็ขอให้น้องๆได้นั่งตรงที่เก้าอี้ที่เราจัดไว้นะคะ ซึ่งเรียงลำดับไว้ตามโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้ขึ้นรับทุนอย่างเป็นระเบียบนะคะ มาลงทะเบียนได้ที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือ
ฝั่งขวามือของเวทีนะคะท่านใดที่มาถึงแล้วก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนรับทุนใช่ไหมคะคุณแม่
เวทีนะคะ ซึ่งสำหรับทุนการศึกษาในวันนี้นะคะ ก็ได้รับ สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากท่านนายกคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาลแล้วก็หัวหน้าส่วนกองงานนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนในเขตเทศบาลตำบลขุนหาญนะคะ ที่มีความประพฤติดีนะคะ เป็นรางวัลทุนเชิดชูเกียรติในวันนี้นะคะ ทั้งหมด 17 ทุนด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง โรงเรียนทุกโรงนะคะที่ได้พา นักแสดง
พาน้องๆที่ได้ทำการแสดงในวันนี้นะคะมาแล้วก็
มาแล้วนะคะ ค่ะ มาลงทะเบียนได้นะคะที่ข้างเวทีนะคะ ทางด้านได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้ให้น้องๆได้นั่งพักรอนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในหอประชุมนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือของ
ครับผม
เวทีนะคะ
ครับ
เกียรติสำหรับเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติดีงามในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของท่านนายกเทศมนตรีนะคะ คณะผู้บริหารสมาชิกสภาแล้วก็ผอ.กองนะคะดังรายนามดังหนึ่งทุนนะคะ ท่านมลีสาทองประธานสภาเทศบาลตำบลขุนหาญจำนวน1ทุน ท่านสรินรัตน์ชาติมนตรีวีรกุลที่ปรึกษานายกเทศมนตรีจำนวน1ทุน ท่านสุพิษพงศ์
สำหรับในส่วนที่ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลขุนหาญของเรานะคะ ได้มอบทุนการศึกษาให้น้องๆในวันนี้นะคะ ก็จะมีท่านประจวบตวงทรัพย์นะคะจำนวน2ทุนค่ะควรพันธะนะคะ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลจำนวน1ทุนค่ะ ท่านสุกัลยาบุญขวางนะคะผอ.กองการศึกขอ
นะคะซึ่งเป็นการให้ความรู้ความรู้แก่น้องๆนะคะก็ขอให้น้องๆได้รับความรู้จากแต่ละทุนได้
และสองรับขนมปลอบใจครับผม
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นการจัดกิจกรรมในส่วนของ ทางเอกชนนะคะ ซึ่งก็ได้มา แล้วก็สมหวังเงินสังได้สาขาขุนหาญ
ก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆได้เล่นระบายสีเป็นเกมระบายสีแล้วก็แจกขนมแจกของรางวัลด้วยนะคะ
สำหรับในซุ้มแรกนะคะ ก็จะเป็นของกองคลังเทศบาลตำบลขุนหาญของเรานะคะ ก็จะ
คนละ
ไอศครีมในซุ้มกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วก็สถานธนานุบาลนะคะ ก็จะมีการจัดซุ้มกิจกรรมให้ความรู้
ขนมชิมเนยสดนะคะสนับสนุนขนมนะคะธนาคารกสิกรไทยสาขาขุนหาญนะคะสนับสนุนเป็นของรางวัลแล้วก็ขนมนะคะสาธารณสุขอำเภอขุนหาญก็จะมอบเป็นของรางวัลขนมนะคะ คุณสุนันทา คุณนันทพรนะคะจิตโชตินะคะ
ขอบคุณท่านที่ลองเครื่องนะครับลองเครื่องเสียงไปนะครับ
สนับสนุนเป็นขนมค่ะก็ขุนหาญธงชัยมอเตอร์นะคะ ก็สนับสนุนของรางวัลเป็นขนมให้เด็กๆที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กประจำปี 2500 ได้สนับสนุนสิ่งของไม่ว่าจะเป็น
วันนี้โรงเรียนโนนสูงนี้ ขอบคุณท่านอนุญาตให้เปิดนะครับขอบคุณมากเลย
ของใช้หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือว่าขนมให้เด็กๆได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
งานเทศบาลต้องฟังเพลงใหญ่นิ่ม
ปลาอะไรอ่ะ
ได้มาร่วมงาน
หมา
ในวันนี้ก็ท่านก็
ปลาครับ
ได้มีความอนุเคราะห์ให้กับ
สวยไหม
วันนี้วันที่ 12 วัน
ด้านข้างด้านขวาของเวทีนะคะ แล้วก็ นั่งตามเก้าอี้ที่เราได้จัดไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง
เป็นห่วงคนไกล
ของมาเป็นอย่างดีนะคะที่มาในวันนี้ ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังศูนย์การเด็กเล็กบ้าน ศูนย์การเด็กเล็กเทศบาลตำบลขุนหาญนะคะควรส่งตัวแทนมาลงทะเบียน ด้วยควรมาลงทะเบียนที่กองอำนวยการนะคะ แล้วก็ เตรียมการแสดงได้ที่หอประชุมอาเซียน
ให้ก็ได้ ขนมสามห่อรางวัลปลอบใจเกือบได้ตุ๊กตาแล้ว เอามาขยับมาใกล้ๆก่อนน้องตัวเล็กขยับมาใกล้ๆขยับมานิดนึงขยับมาอีกนิดนึง เราจะขึ้นแล้ว ยายลองสอนน้องดู ก้มลงต่ำๆก้มลงต่ำๆต่ำๆ ก้มลงต่ำๆ หนึ่งสอง สองสาม อีกอันหนึ่งอีก อันหนึ่งอันหนึ่งสอง
กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติวันนี้นะครับ กับทางโรงเรียนอนุบาล
ทำไมโยนไม่เข้าก็เลยเปลี่ยนกิจกรรม
ให้น้องๆหนูๆได้ร่วมเล่น เป็นเกมสนุกๆนะครับปากระป๋อง
นี่ใช่ได้บ้าง อยากแจกคุณครูอยากแจกตุ๊กตา
แล้วก็โยนห่วงให้โยน
ได้เลย
เกมโยนห่วงกับปากระป๋องนะครับ
ผมก็โยนโยนผมก็เล่นได้ เอาคุณครูให้ขนม
คราวนี้สนุกมากเลย เบี้ยวบอกว่า มัธยมอนุบาลขุนหาญนะครับ
โอ้ยเกือบเลย สามโอ้
ทดสอบฝีมือเล่นเกม
รอ
ครับสวัสดีนะครับ
เต้นเต้นเร็วเต้นเร็ว
แต่ก็มีของมาแลก
เด็กๆน้องๆหนูๆอยากได้ขนมนะครับเชิญเลยนะฮะ มาเอากับคณะคุณครูได้นะครับเนี่ย วันนี้แจกฟรีครับแจกฟรีๆนะฮะ แจกฟรีจากวิทยาลัยการอาชีพขุนหาญนะครับเดี๋ยวรอไอศครีมสักครู่หนึ่งนะครับ
มีกี่สาขาพี่ขออย่างน้อยสองสาขาก็ได้
น้องมารับขนมได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมีไอศครีมอัลมอนด์อีสานนะคะ จาก ผลิตภัณฑ์จากวิไลเรามาแจกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งไอ ติมก็จะมาถึงนะคะ แต่ในระหว่างนี้มารับขนมได้นะคะ พี่ๆออกไป
ใหญ่มันมอมอกับไผ ใครแน่แต่ไปล็อกหาเส้นเราเบิกคนตัวจังอายผู้ใดสิกล้าบอกตัวมาเอา ตัวจังอายมันเอาเรายาปาปีเป็น ใหญ่มันมอมอกับไผ ใครแน่แต่ไปล็อกหาเป็นใหญ่มันมอมอกับไผ
ลูกปิงปองใส่ตะกร้านะคะเป็น ขอเรียนเชิญนะคะ วันนี้นะคะนอกจากจะมีการจัดกิจกรรมนะคะให้เด็กๆในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับเก่งจังเลยเล่นเกมหรือยัง เชิญครับไปเล่นเกมง่ายๆนะครับนำลูกปิงปองใส่ตะกร้า มาเร็วมาเล่นเกมกันเร็วเล่นแล้วเล่นอีกได้ค่ะ เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
จะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ แต่ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฉันว่าเธอจะคิดอย่างนี้บอกกับฉันฉันจะมั่นใจ ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป บอกกับฉันว่าเธอจะคิดอย่างนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่ กับความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยน
ของพวงกุญแจนะครับตอนนี้กำลังเร็วนะครับ มีการผลิตพวงกุญแจแจกให้น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าท่านผู้ปกครองนะครับสนใจ เป็นไรนะฮะ โลกการ์ตูนโอ้ผมนึกว่าติดต่อแจกพวงกุญแจได้นะครับโลกการ์ตูนนะครับอยากรับโลกการ์ตูนจากทางด้านช่างโรงงานนะครับ ก็เชิญได้เลยครับที่เครื่อง CCH หรือว่า น้องซุปเปอร์คาร์นะครับให้เด็กๆน้องๆหนูๆได้ทำได้นะครับรับรองได้ นะครับจริงๆแล้ววิ่งได้นะครับแต่ว่าวันนี้ด้วยพื้นที่ไม่พอนะครับเลย
มาเดินเข้ามาครับเล่นกิจกรรมร่วมกิจกรรมครับเทศบาลคุณหาร น้องๆ นะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับ โยนมือ ตาม นะครับ
ก็มาโชว์การแสดงจำนวน 2 เพลงด้วยกัน cover dance อนุบาลขุนหาญ 10นะคะ
เย็นๆ นะครับถ้าอยากทานของอร่อยนะครับ เพราะว่ามีการบริการแค่
ผู้ฝึกซ้อมโดยนายปิยรัตน์อุดม
พี่คนเดียวนะครับ มีที่ตักให้อันเดียวนะครับ เด็กๆอยากจะใส่ เหลือแต่กล่องเปล่าๆนะครับ โอ้ขายดิบขายดีนะครับ อ้าวเชิญเลยนะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือว่าเด็กๆนะครับ อยากได้ไอศครีมนะครับ แจกไอศครีมนะครับรับฟรีไปเลยนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่อยากจะรับไอศครีมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของรถซุปเปอร์คาร์นะครับใครอยากนั่งอยากขับ เด็กๆก็ลองนั่งได้นะครับ ธุรกิจนะครับมาแจกให้น้องๆแล้วก็แผนกการบัญชีนะครับมาโชว์ของผลิตนะครับก็คือไอศครีมจาก อัลมอนด์น้ำนมนะครับหรือว่าอัลมอนด์อีสานนะครับวันนี้ นอกจากนี้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาต่อแถวเรามีโต๊ะต่อแถวนะครับ โต๊ะ
ที่ชั้นป .3 แล้วก็ชั้นป .6 นะครับก็มีนะครับใครสนใจที่อยากจะเรียน
ต่อแถวนะครับ
นะครับ
แม่ได้ เด็กนะครับ เราถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะครับ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กดีวันนี้ก็จะเป็นเด็กดีในวันเป็นผู้ใหญ่ดีในวันหน้าพัฒนาชาติเจริญรุ่งเรือง นะครับ นอกจากแจกรับรางวัลแล้วก็เราเล่นเกมนะครับเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อนนะครับต่อแถวเล่นเกมก่อน
เดี๋ยวเรา